อันนี้ก็แม่นเขาเอ่อหอมนาคานะครับ เขาบ่ไว้ต่อแสงนะครับ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นาปังนะครับ นี่ครับอันนี้หอมนาคานะครับ อายุประมาณแปดสิบ เกือบเก้าสิบมือครับ นี่ครับ หอมนาคานะครับ พี่น้อง เสียงฟ้าก็คึมคึมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหอมนาคานะครับ นะครับ พี่น้อง นี่ครับ นะครับ หอมนาคานะครับ พี่น้อง ลมก็มาแล้วพุ่นนะ ฟ้าพี่น้องเอ้ยทะยานครับ อันนี้เป็นเขาหอมนาคานะครับ เอาไว้เห็นแนวนาปังนะครับสิได้เขาเมื่อก่อนครับ ลมแห้งนะครับทะยานนะครับ ทั้งฟ้านะครับ นะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ มีแต่ฉีดพ่นทางใบครับ นี่ครับ นะครับ ก็เขียวใส่ได้อยู่นะครับ ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มเป็น ตาย่านหลายครับ นี่ครับ พี่น้อง ลมเข้ามาแล้วเบิ่งดูนี่ เดี๋ยวสิเข้าเมือก่อนนะครับ ย่านฟ้านะครับ ผมไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง นะครับ หอมนาคานะครับ เขาสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับนี่ครับ ฉีดพ่นทางไปนะครับ ปุ๋ยกิฟฟารีนล้วนๆนะครับนี่ครับ ครับ เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง